ผมไม่ได้ Converse มาเว้ย หน้าตามันแปลกเลยไปหาข้อมูลมาฝาก ลองดูนะครับ อันนี้ Converse ตัวนี้เป็น Converse Fast Break นะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ นะ เดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ที่เอามาดิวที่เอามา detail เพื่อนๆ เพราะผมไม่เจอ Converse ทรงนี้นะ ปกติเราจะมีที่ที่เราชินตานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างบนนะ Converse ปกติที่เราเห็นนะ เมกาแปดศูนย์เก้าศูนย์แต่รุ่นเนี้ยทีแรกอะผมไม่รู้ข้อมูล เราก็ไปหาข้อมูลมานะครับ ตัวเนี้ยคือเจตจำนงจริงๆของรุ่นนี้ที่ทำมาเนี่ย เขาทำมาให้นักบาสใส่เว้ย ในยุคไมเคิลจอแดนอะเพื่อนๆ ก่อนที่ที่ไมเคิลจอแดนจะไปใส่ไนกี้นะ แกใส่รุ่นนี้มาก่อนเว้ย Fast Break คือคือดังมากแล้วก็นักกีฬาบาสโดยเฉพาะบาสนะครับ ใส่กันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว คือที่ตกใจอ่ะ คืออายุมันหลายสิบปีมาก แล้วก็สภาพมันมันดีมากนะครับ น้ำหนักยังให้อารมณ์ความเป็น ยู เอส เอ อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวก่อน ผมเคยจับพวก Vert หลาย ๆ รุ่นมานะครับ ตัวผ้าตัว Converse ในยุคหลัง ๆ เนี่ยนะครับ ผ้าเขาจะแข็งกระด้าง แต่ตัวเนี้ยผ้าเขาจะนิ่มมาก แล้วก็พื้นเนี่ย พื้นยางเขาเนี่ยครับ รู้สึกว่ามันจะนิ่มมากนะครับ นิ่มกว่าปกติจาก Vert ธรรมดา เยอะมากๆ ผมว่านี่มีเท่าตัวนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยในยุคก่อนๆนะครับ เขาจะใช้พวกนี้จะใช้มือนะครับ ในการทำหมดเลยนะ ดังนั้นมันก็จะมี story มีเรื่องเล่า มี texture ของความเป็นวินเทจติดมานะครับ แล้วตัวนี้มากับไซส์ สองเจ็ดห้าครับ สี่สองสี่สามมาพี่ ผมลงได้ ผมเท้าประมาณสี่สองสี่สามนะครับ คือตกใจตรงที่แบบอย่างเงี้ยสภาพแบบนี้พี่นะครับ พื้นนิ่มมาก พื้นเต็ม คือผมไปเช็คราคาบ้านเรานะครับ มันก็อยู่ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นเลยนะ จริงๆมันมีหลายสีนะครับ มีสีดำ สีแดง สีเหลืองนะครับ มี Fast Break หนึ่ง Fast Break สอง แล้วก็ Fast Break All American นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ มันเป็นหุ้มข้อ มันมีข้อโลด้วยนะครับ แต่สวย และ detail ให้ดู detail ใกล้ๆนะครับ คือ คือ คือเราไม่ค่อยเจอ คือไม่ผ่านตา แล้วเราสงสัย แล้วก็มีข้อมูล จริงๆ ฐานข้อมูลนี้มันมีมานานแล้วนะครับ แต่ผมว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนก็ยังไม่เคยเห็นหน้าตามันใกล้ๆนะ เคยเห็นแต่รูป อันนี้ผมมาให้ดูมันใกล้ๆเลยนะว่า detail มันเป็นยังไงนะครับ ว่าเอกลักษณ์ของตัวปี เจ็ดสิบ เนี่ยมันยังไงเห็นปะเห็นตัวตัวพวกหมึกนี่ครับ เห็นปะมันมันมันยังดูไม่เรียบร้อยเลยนะ พวกคราบกาวพวกนี้ยังมีล้นอยู่เลยนะ โอเคนะครับ ส่วน soft ด้านในก็ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยครับ ขอบไม่ได้ขาดนะ เหมือนมันมันหลุดออกมานะครับ เห็นปะมันเหมือนเป็นพับเย็บไม่ได้แบบเรียบร้อยมากนะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นปกตินะเห็นไหมพื้นด้านใน ลองดูนะครับอันนี้ Fast Break ข้อมูล อันนี้ผมเอาข้อมูลดีๆมาฝากนะครับถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ยแล้วคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มันพอจะมีประโยชน์ นะครับดูแล้วจะโล่งจิตใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าเนี่ยผมไปเจอ อะไรที่มันแปลกตา เดี๋ยวเก็บเอากลับมาทำคลิปให้ดูนะครับก็ฝากช่องวิถีพ่อค้าไว้ด้วยนะครับแล้วก็ TikTok Vintage Denim สิบห้า สิบสอง นะครับแล้วก็อีกหลายๆช่องทางนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวลาไปกับ Fast Break ยู เอส เอ ปี เจ็ดสิบ ครับผม